Football Thai Channel เสนอ ห้า แบ็กซ้ายที่โดนใจมิโลวาน ราเยวัช หนึ่ง พิรพัฒน์โนชยา ด้วยสไตล์การเล่นที่บุกดุดัน เติมเกมได้สนุก และมีลูกทีเด็ด คือการยิงไกล การเล่นที่มีระเบียบวินัยในเกมรับ เล่นได้ตามมาตรฐานของตัวเอง ทำให้มิโลวาน ราเยวัช ชอบสไตล์การเล่นแบบนี้ ที่มีทั้งเกมรุกและเกมรับ สอง ธีราทรบุญมาทัน นี่คือแบ็กซ้ายที่ครบเครื่อง และถือว่าดีที่สุดแห่งสยามประเทศในเวลานี้ ทั้งการวางบอล การเติมเกม คือจุดเด่นของธีราทรบุญมาทัน และที่สำคัญที่จะทำให้มิโลวาน ราเยวัช เลือกมาติดทีมชาติก็คือ การเล่นได้ในหลายตำแหน่ง ทั้งไปยืนกองกลางก็ได้ และมีทีเด็ดในลูกนิ่ง ส่วนเรื่องอารมณ์ เชื่อว่ามิโลวาน ราเยวัช มีวิธีในการแก้ และบริหารจัดการในเรื่องนี้อย่างแน่นอน สาม เควิน ดีรมรัม นักเตะลูกครึ่งไทยสวีเดน นักเตะคนนี้โชว์ฟอร์มได้ร้อนแรงกับทางสโมสร ทำให้มีชื่อติดทีมชาติไทย ในยุคของมิโลวาน ราเยวัช ได้รับโอกาสในการลงสนาม ถือว่าทำผลงานได้ดีเลยทีเดียว สไตล์การเล่นจะออกเป็นแบ็กจอมบุก เติมเกมสนุก ต้องรอลุ้นว่าจะมีชื่อในทีมชาติไทยในครั้งต่อๆไปหรือไม่ แต่ก็ถือว่าเป็นตัวเลือกอันดับแรกๆในยุคของมิโลวาน ราเยวัช สี่ ชัยวัฒน์บุราณ นี่เป็นดาวรุ่งอีกคนที่โชว์ฟอร์มได้โดดเด่นในสโมสร เล่นได้ทั้งแบ็กซ้ายและปีกซ้าย เติมเกมมันสนุก แต่ว่าถ้าในตำแหน่งแบ็กซ้ายอาจจะไม่เด่นเท่าปีกซ้าย ที่เจ้าตัวทำผลงานได้ดีในชุด ยู ยี่สิบสาม จะเห็นได้ในฟอร์มของเจ้าตัวในทีมชาติไทย ชุดใหญ่จะต้องมีมิโลวาน ราเยวัชใส่ลงไปอย่างแน่นอน ห้า สุริยาสิงห์มุ้ย ถูกเรียกตัวเข้ามาเสริมทัพ แต่ว่าไม่ติดหนึ่งใน ยี่สิบสาม คนสุดท้ายในครั้งหลังสุด แสดงว่ามีดีพอสมควรที่ทำให้มิโลวาน ราเยวัชถึงเรียกมาติดทีมชาติ เพราะสุริยาสิงห์มุ้ยโชว์ฟอร์มได้ดีให้กับต้นสังกัด เติมเกมสนุกบุกมัน แต่สุริยายังทำหน้าที่ลงมาเล่นเกมรับยังไม่เนียนตาเท่าไหร่ แต่ด้วยอายุที่ยังน้อย อนาคตทีมชาติไทยยังเปิดกว้างเสมอ รักษาฟอร์มการเล่นเอาไว้ อนาคตจะเป็นตัวเลือกอันดับต้นๆของทีมชาติไทยอย่างแน่นอน และนี่คือ ห้า แบ็กซ้ายที่โดดเด่นโดนใจมิโลวาน ราเยวัช กด Subscribe ให้กำลังใจกับผู้ผลิตช่อง Football Thai ชาแนลเพื่อจะทำให้คุณไม่พลาดทุกข้อมูลข่าวสารและความเคลื่อนไหวในวงการฟุตบอลไทย